สวัสดีค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะ Random นะหายไปหลายวันเนาะ เขาเงียบไปทำไมนะคะทำไมเขาถึงเงียบไป สองจิตสองใจขึ้นมาหนึ่งถ้วย ว้าว คุณดีลกับใคร The World หนึ่งถ้วย เขามีความรักกับใคร เขาเงียบไปเพราะเขาไปเริ่มต้นใหม่แล้ว Eight of Cups โอ้ยน่ากลัวจริงๆเลย The Magician คุณดีลกับคนที่โคตรฉลาดนะคะ Eight of Wands ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขามีความรัก พร้อมความเจ็บ ทำไมเป็นอย่างนั้น Ten of Swords 10 ดาบ เขาเงียบไปเพราะเขาเจ็บ เขารักคุณแต่เขาเงียบไป เป็นคนรักเก่า นะคะ 10 โอ้คุณอาจจะไม่เอาเขาก็ได้นะ คนที่เงียบไป คนที่ห่างหายจากคุณไป จะเพิ่งจบกันหรือเพิ่งจะห่างกันก็ได้นะคะ Nine of Swords ตรงนี้ เมถุนตุลกุม The Fool โอ้โอเค เขาเจ็บ คุณอาจจะปฏิเสธเขานะ อันนี้เน้นคนที่ random นี้เน้นคนที่ มีคนเก่าวนเวียนกลับเข้ามาขอโอกาสคุณ แล้วคุณอาจจะเงียบใส่เขา หรือคุณอาจจะพูดอะไรบางอย่าง ไม่ว่าไม่เอาเขาอะไรเงี้ยเขาก็เลยเจ็บแล้วก็เลย เป็นโสดนะคะ ปล่อยตัวเองเป็นโสด คือเป็น The Fool หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ มีการให้และได้รับที่ไม่เท่าเทียมกัน คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวคุณ คุณไปสลับเอาได้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณให้มากกว่าที่เขาให้คุณ คนคนนี้อาจจะไม่เคย take care คุณเลยก็ได้ แล้วมันทำให้คุณไม่รู้สึกว่าอยากได้เขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เป็นพลังงานเก่าๆเด่นนะ เด่นนะคะ ในเรื่องของคนรักเก่านะ เพราะอะไร เพราะ6ถ้วยนะคะ Six of Cups ถ้าเกิดคุณมีคนใหม่ก็อาจจะต้องข้ามคลิปนี้ไปก่อนนะ แต่ตัวเขาเนี่ยเห็นคุณค่าในตัวคุณ แต่อาจจะเห็นคุณค่าเมื่อสาย กลับมาในวันที่คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะหมดใจ เพราะฉะนั้นเขาก็เลย รู้สึกเจ็บมากๆ แล้วก็เสียใจ ทำไมเขาถึงเงียบไป เพราะว่าเขาอาจจะรู้ว่าคุณ ไม่คิดจะนี่ไง เห็นไหม เขาแบบตั้งใจมาง้อคุณ แต่เขามีความรู้สึกว่าคุณอาจจะปฏิเสธหรือไม่เอาก็ได้ ไม่รับรักครั้งนี้ ไม่รับ การกลับมาของเขาครั้งนี้ The Star เพราะว่าคุณอาจจะไปไกลแล้วนะคะ หรือตัวคุณ ตัวเขาแต่ตัวเขาก็จะพยายามนะกำลังแบบเหมือนแบบว่ามีความหวังกับคุณแปลกๆ เหตุผลที่เงียบไปก็อาจจะ ไปทบทวนไปคิดนะไปวางแผนได้ไหม ก็น่าจะเป็นไพ่ของการคิดนะคิดที่จะกลับมาง้อคุณจะมาขอโอกาสคุณจะทำยังไงให้คุณยอมรับเขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะที่เงียบไปนี่ไง เพราะที่ผ่านมาคนคนนี้อาจจะ คุยเยอะคุยเก่งคุยหลายคนนะคะแล้วเขาเป็นคนที่เทคุณไปเองในความสัมพันธ์นี้นะThe Lover แปดถ้วยเขาเป็นคนตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์ของคุณไปเองแล้วอยู่ๆวันหนึ่งเขา ดันมา เห็นคุณแบบ ก็ไม่ได้ตามเขานะ ก็ไม่ได้ง้ออะไรประมาณนี้แล้วคุณก็ อยู่ในพื้นที่ของคุณหรือว่าทำตัวเป็นเดอะสตาร์เนี่ยคือคุณอาจจะโดดเด่นขึ้นมาหรือดูแลตัวเองดีอะไรเงี้ยคนคนนี้ก็เลยกลับมารู้สึกว่าอยากจะ ได้โอกาสความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง ทั้งที่ตัวเขาเป็นคนที่หันหลังจากคุณไปเองเป็นคนนิ่งใส่คุณนะ คนคนนี้ นี่คือเหตุผลที่เขา เหตุผลที่เขาแบบว่านิ่งทำไมเขาถึงเงียบไปเหรอ ทำไมเขาถึงเงียบไปจากคุณใช่ไหม แล้วดูซิบทสรุปเรื่องราวนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีไพ่คู่ขึ้นมาเลยเนาะ ดูฟอนต์ก่อน ก็ไม่เห็นเขาทำอะไรเลยเนาะ ก็เห็นไพ่นิ่ง โอเคเขาอาจจะหรือคุณจะปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้จบก็ได้นะ Emperor Hierophant อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วก็นั่นแหละพลังงานของเก่าเพื่อนเก่านะ หรืออาจจะเคยแบบคือรู้จักกันเป็นเพื่อนกันแต่ว่าก็ไม่ได้ให้สถานะกันFive of Swords มีความแตกต่าง มีความขัดแย้ง สี่ดาบ เขานิ่งไป King of Pentacles แล้วมี Queen นี่ไง King Queen มีไพ่คู่ขึ้นมาหนึ่งใบหนึ่งคู่นะคะ มันจะลงเอยกันยังไงอ้าว Four of Wands จะลงเอยด้วยการแต่งงานนั่น นะคะสี่ไม้ ที่ความรู้สึกว่าหลังจากคุณนิ่งใส่กันนะเหมือนเขาจะรู้ใจตัวเอง หลังจากที่ปล่อยกันไปแล้วอะเนาะ นิ่ง คุณก็ไม่ตาม เขาก็ปล่อยความสัมพันธ์นี้ เขาเป็นคนหันหลังเดินออกจากคุณไป นะ แล้วก็ไปเลือกที่จะไป มอบความรักให้คนนู้นคนนี้ หรือไปคุยกับคนนู้นคนนี้ สุดท้ายแล้วเนี่ย เหมือนคล้ายๆว่า มันมีไพ่ของไปแล้วก็ไม่ได้ว่ารู้สึกว่าจะรู้สึกดีขึ้นนะ ตอนแรกเขาก็คิดว่าไปจากคุณ นิ่งใส่คุณแล้วไปหาความสัมพันธ์ใหม่ๆเนี่ย The World กับหนึ่งถ้วยเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าไปหาความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ไม่ใช่คุณแล้ว เขาคิดว่ามันอาจจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ มันอาจจะทำให้เขาแฮปปี้มีความสุขแล้วก็ได้ลงเอยกับใครสักคน แต่จริงๆแล้วไม่นะ กลับกลายเป็นว่าทำไมได้10ดาบ ตัวเขานะ ตัวเขาได้10ดาบนะคะ เพราะฉะนั้นไปแล้วอาจจะคิดว่ามันใช่ คิดว่ามันดีกว่าคุณนะ แต่สุดท้ายแล้วก็กลับมา มองเห็นอะไรบางอย่าง หรือคิดอะไรได้บางอย่าง ว่าจริงๆแล้ว 9เหรียญของเขาเนี่ยคือคุณ นะ แล้วคุณคืออะไรนะ Queen of Wands คุณเป็นคนที่แข็งแกร่ง คนที่อดทนพวกเขามาตลอด คนที่ ไม่ได้สนใจเขาเนาะ เขานิ่งมาคุณก็นิ่งกลับ มาดูซิอ่ะ คราวนี้ประมาณนี้ นี่คือเหตุผลที่เขานิ่งนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะไม่ชอบพฤติกรรมเขาหรือเขาอาจจะทำนี่แหละเป็น The Lover นะ ไปคุย คุณอาจจะเห็นว่าเขาแบบนี่แหละ ไปคุยคนอื่นแล้วถ้าทำให้คุณรู้สึกว่าก็ไม่คุณก็ไม่อยากคุยด้วย นะคะ ก็เลย ไม่ได้สนใจเขาหรือ อาจจะเป็นพลังงานเก่าๆที่แบบว่าเขาเคยทำเติร์ดมานะมาอะไรอยู่ แล้วแบบอยากจะกลับมาขอโอกาสแล้วคุณก็แบบว่าไม่ค่อยกลับมาคุณก็ไม่ค่อยจะเพราะว่าเขายังทำนิสัยเดิมๆอยู่นะคะ เนี่ยมีโอกาสที่เขาจะมาบอกหรือพูดคุยสนทนากับคุณในเรื่องของความสัมพันธ์ได้นะคะ Love Call เนี่ยคิวปิดเขาเพิ่งรู้ใจตัวเองนะคะว่าคุณคือคู่ของเขาคือคนรักของเขา คือคนที่จะต้องอยู่ด้วยกัน คนที่แบบว่า คือกามเทพแผงสอนเนาะคิวปิด arrow นะคะ เขาจะมาฮิวใจคุณอะ healing heart นะ healing heart เนี่ย heal healthy choice คุณตอนนี้คุณมีคนมาให้เลือกเยอะแยะมากมาย มีหลายทางให้เลือกนะคะ แล้วตอนนี้คุณรักตัวเองมากนะคะ คุณอาจจะฮิลตัวเองได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว คนคนนี้ก็เพิ่งจะกลับเข้ามา แล้วรู้สึกเป็นอิสระจากเขาด้วยนะ แล้วคราวนี้เขากลับมาเห็นคุณค่าคุณก็ต่อเมื่อคุณฮิลตัวเองได้แล้วนะคะ ไม่ได้เจ็บปวดกับการที่เขาทิ้งไปหรือเทคุณไป แล้วไปเลือกคนอื่น ไปมีความสัมพันธ์อื่นนะคะ ในเมื่อวันที่คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็รักตัวเองมาก self love self care คนคนนี้ก็เลยกลับมาเห็นคุณค่า แล้วก็มาเห็นคุณค่าในตัวคุณแล้วอยากได้โอกาส แล้วรู้สึกเจ็บปวด เมื่อคุณเดินออกจากความสัมพันธ์เข้าไปอะไรประมาณนี้โอเค นี่นะคะคือทำไม